สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1โครินธ์บทที่15นะครับข้อที่1เป็นต้นไปผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความมั่นใจในการคืนพระชนม์ผมอยากจะอ่านบอกว่าในข้อที่1นะครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้ท่านคำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลายซึ่งท่านได้ยอมรับไว้อันเป็นฐานซึ่งท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่และซึ่งจะทำให้ถึงท่านรอดถ้าท่านยังยึดตามหลักคำสอนที่ข้าพเจ้าได้ประกาศนั้นเว้นแต่ท่านจะเชื่อเฉยๆข้อที่3บอกว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้รับไว้นั้นข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนม์เพราะบาปของท่านทั้งหลายตามที่เขียนในพระคัมภีร์และทรงถูกฝังในวันที่3ทรงชุบให้เป็นขึ้นมาตามที่มีเขียนในพระคัมภีร์นั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องความมั่นใจประการที่1ครับความมั่นใจในการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเกิดขึ้นจากพระสัญญาครับเรารู้ในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระสัญญาของพระเจ้าได้กล่าวถึงพระเยซูคริสต์เจ้าทรงคืนพระชนม์เยอะทีเดียวครับตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมจนถึงพระคัมภีร์ใหม่มีคำทำนายมากมายครับเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราเชื่อในการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตามพระสัญญาในพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกว่าแต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราเชื่อเฉยๆคำว่าเชื่อเฉยๆนั้นมันเป็นความเชื่อที่แบบไร้ผลไร้ประโยชน์ก็คือถ้าเราแค่อ่านแล้วก็ผ่านผ่านไปไม่ได้คิดใคร่ครวญไม่ได้พยายามทำงานใจของเราเราก็จะไม่ได้เข้าใจในพระสัญญาของพระเจ้าอย่างแท้จริงคริสเตียนที่อ่านพระคัมภีร์น้อยแน่นอนครับจะไม่เข้าใจพระสัญญาของพระเจ้าและความมั่นใจในการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะน้อยลงไปด้วยนั่นคือประการที่1ครับประการที่2จากประสบการณ์ของผู้อื่นในพระคัมภีร์ตอนนี้ในข้อที่5พระองค์ทรงปรากฏแก่เคฟาสอัครทูต12คนภายหลังพระองค์ทรงปรากฏกับพวกพี่น้องกว่า500คนในคราวเดียวซึ่งส่วนมากอยู่จนทุกวันนี้แต่ข้อที่7ภายหลังทรงปรากฏแก่ยากอบและอัครทูตทั้งหมดสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้กลุ่มที่เชื่อทั้งหลายนะครับเคฟาสอัครทูต12คนแล้วก็พวกพี่น้องที่เกิดขึ้นในคราวเดียว500คนหรือจะเป็นยากอบแล้วอัครทูตทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่ยังรวมถึงอีกหลายคนนะครับที่อยู่ที่ห้องชั้นบนพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เนื่องจากว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาพบพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์ทรงคืนพระชนม์ในมุมมองที่แตกต่างกันในสถานที่ที่แตกต่างกันวันนี้เหมือนกันกับคำพยานของแต่ละคนมันทำให้เราเองได้รับการชูใจรับกำลังใจและตระหนักว่าพระองค์ทรงคืนพระชนม์อัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำกับคนนั้นคนนี้คนโน้นมันยิ่งชูใจเราประการสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นประการที่สำคัญที่สุดก็คือจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเราจะสังเกตในพระคัมภีร์นะต้องข้อที่8ข้อที่9ความมั่นใจในการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้ามันต้องเกิดขึ้นกับตัวของเราครับในข้อ8ข้อ9บอกว่าครั้งหลังที่สุดพระองค์ทรงปรากฏกับข้าพเจ้าผู้เป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเพราะข้าพเจ้าเป็นผู้น้อยที่สุดในอัครทูตและไม่สมควรจะได้ชื่อเป็นอัครทูตเพราะข้าพเจ้าได้เคี่ยวเข็นคริสตจักรของพระเจ้าท่านเปาโลได้พูดชัดเจนนะครับบอกว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านทำให้ท่านเองนั้น ได้มั่นคงกับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์สังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าปรากฏกับท่านเปาโลไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับคนอื่นนั้นมีใจแสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าปรากฏของพวกเขามีนาธานาเอลคนเดียวครับที่ไม่ค่อยแสวงหาเท่าไหร่แต่พูดหยาบหยามพระเยซูด้วยนะครับว่าของดีอันใดมาจากนาซาเรตได้หรือแต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ช่วยเหลือเขาแต่ส่วนเปาโลนั้นแตกต่างครับเปาโลข่มเหงคริสตจักรแต่ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกท่านประสบการณ์ของท่านที่ตาบอดกับพระเจ้าพระเจ้าดูแลท่านรักษาท่านและท่านได้ติดตามพระองค์เจ้าทั้งที่ท่านเองไม่สมควรได้รับความมั่นใจของเราเช่นเดียวกันครับเมื่อเรามั่นใจในการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ประการที่1ครับจากพระสัญญา 2 จากประสบการณ์ของผู้อื่น 3 จากประสบการณ์ของตัวเองกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราให้ทั้ง3อย่างนั้นตอกย้ำความมั่นใจที่เรามีในพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อจะเติบโตและรับใช้พระองค์เจ้ามากขึ้นใจพรครับ